สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับผม ใน EP นี้เราจะมา พูดถึงหัวข้อการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกนะครับผม ว่าทำยังไงจะให้ปลาดุกของเราโตนะครับผม ให้รอดนะครับผมลักษณะการเลี้ยงปลาดุกโดยทั่วๆไปเนี่ยที่เราเจอกัน บางครั้งการเลี้ยงปลาเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบที่ผมเคยเจอนะครับก็คือตายก่อนโตหรือว่าโตแล้วก็ตาย ลักษณะแรกคือตายก่อนโตก็คือแบบว่าเวลาเราไปซื้อปลาดุกมาจากร้านพันปลาอย่างนี้นะครับผมซื้อมาเลี้ยงไปประมาณ15วันถึง30วันเนี่ย มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยตายยกบ่อเลยหรือว่า ถึงไม่ตายยกบ่อก็เหลือครึ่งนึงอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือตายก่อนโตส่วนโตก่อนตายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า เราเลี้ยงไปเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอาไปทำกับข้าวเป็นโปรตีนในบ้านนะครับผมอันเนี้ย เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมโอเคครับเข้า ประเด็นเลยนะครับผมว่าการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือว่า เลี้ยงยังไงบ่อของเราเนี่ยใช้พลาสติก PE นะครับผมปู แล้วก็กว้างอยู่2เมตรยาว3เมตรลึก60เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้เราเลี้ยงมาประมาณ4เดือนแล้วนะครับปลาดุก400ตัวนะครับเลี้ยงอยู่ในบ่อเนี้ย องค์ประกอบของมันก็คือว่าวิธีการเลี้ยงเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นของเดือนแรกเนี่ย เราให้อาหารแบบไหน ก็คือเราก็ใช้โปรตีนทั่วๆไปจากท้องตลาดนะครับผมเป็นอาหารเม็ดเล็กเดือนแรก ก็คือมีโปรตีน 40% นะครับผม ราคาก็ซื้อ แล้วก็เดือนที่2ก็จะเป็น 30% ก็ซื้อตามท้องตลาดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเดือนที่3ก็จะเป็น 25% ตัวเนี้ยเราก็ซื้อตามท้องตลาดตามร้านขายของชำทั่วไป มาเป็นตัวสร้างโปรตีน 3 เดือนแรกเนี่ยเราต้องคอยดูแลให้มันสร้าง กระดูกสร้าง เนื้อเยื่อของตัว ปลาดุกนะครับอันนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็ช่วงนั้นก็จะมีการให้ แหนแดงบ้าง แล้วก็จุลินทรีย์บ้างแบบนี้ ก็คือฟางหมักบ้าง แต่พอเริ่มเข้าเดือนที่4เดือนที่5แล้วเราจะงดใช้ในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดพวกนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะเน้นในการสร้างแบบ มีองค์ประกอบในบ่อของเราก็คือตัว แหนแดงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมแล้วก็ฟางหมัก3ตัวนะครับเป็นพระเอก เรามาไล่กันเลยนะครับผมว่า จุลินทรีย์ แบบ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมตัวนี้ที่เราใช้กันบ่อยๆกันเห็นกันใน YouTube นะครับผม เราก็จะ ใส่ทุกๆ1อาทิตย์นะครับผม ปลาก็จะคึกคักเลยนะครับ ส่วนแหนแดงเนี่ย มันก็จะเป็น ส่วนในการตรึงไนโตรเจนนะครับผมตัวนี้คล้ายๆกับพืชของถั่วนะครับผมถั่วเนี่ยทำงานแล้วพืชตัวนี้เป็นเฟิร์น สามารถตรึงไนโตรเจนได้เหมือนถั่วนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีฟางหมักฟางหมักก็จะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยเป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องของการ ย่อยสลายในเรื่องของแอมโมเนียไนเตรตนะครับผม แล้วก็ ทำให้ฟางที่มันหมักอยู่ในก้นบ่อเนี่ย เกิดเป็นปุ๋ยให้กับแหนแดงส่วนแหนแดงในตัวของแหนแดงก็จะมีโปรตีนอยู่ 15-30% นะครับผมส่วนในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีโปรตีนอยู่ 60% นะครับผมตัวเนี้ย ถือว่าเป็นตัวที่สามารถเกื้อหนุนกันได้อย่างดีนะครับผม โดยที่เราสร้างในเรื่องของ องค์ประกอบ ลองสังเกตนะครับผม บ่อปลาดุกของเราเนี่ย พอผ่านไป 3-4 เดือนเนี่ยเราจะให้เป็น พืชผักนะครับผมลองดูนะครับ เพื่อนๆลองดูว่ามันจะกินไหม ลองดูนะครับ โอเค กินดีนะครับผมกินดีเลยครับผม ตัว มันไม่จำเป็นว่าปลาดุกเนี่ยเป็นปลาที่กินเนื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้อง กินประเภทอาหารที่มีโปรตีนสูงๆนะครับผม ในตัวแหนแดงเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีโปรตีนอยู่นะครับผม ส่วนแหนแดงก็ใช้เป็นพันธุ์ อะโซล่าไมโครฟิล่านะครับผมตัวนี้ มีขายทั่วไปนะครับ โอเคไหมครับผมตัวนี้ หลักๆก็คือ จะมี3สิ่งนะครับที่เราใช้การเลี้ยงปลา มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ น้ำหมักตัวนี้ สำคัญมากเลยนะครับ แหนแดงแล้วก็ฟางหมัก นะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูได้นะครับผมว่า บ่อปลาของเพื่อนๆเนี่ย เป็นแบบไหนคล้ายๆกันไหมแล้วก็เอาไป adapt ดู แต่ผมขอแนะนำในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมมันจะช่วยในเรื่องของทำให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นลดแก๊สแอมโมเนียไนเตรตนะครับไนไตรท์พวกนี้ ช่วยได้เยอะเลยครับผม พวกนี้แล้วก็จะเป็นโปรตีนในบ่อปลาดุกของเราด้วย แต่ถ้าเรายังไป ใช้ในเรื่องของอาหารที่เป็นอาหารเม็ด สุดท้ายมันก็จะวนมาในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนการเลี้ยงแหนแดงเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าปลามันจะกินหมดนะครับ ปลามันกินไม่หมดนะครับ เพราะว่าแหนแดงเนี่ยมันจะมีการแตกตัวเป็นแบบ binary fission เลยนะครับผมตัวเนี้ยคือ 1 เป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 นะครับผมขยายตัวเร็วมาก เหมือนกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็ขยายตัวเร็วมากนะครับผม สังเกตน้ำก็จะเป็นสีออกสีม่วงๆนะครับ ตัวนี้กลิ่นแทบจะไม่มีนะครับ สังเกตในบ่อเนี่ยปลาจะมีการ ตอดกินตรงบริเวณรากของแหนแดงนะครับ มันจะฮุบกิน ตามจุดต่างๆของที่เป็นรากแหนแดงพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสว่าแหนแดงเราจะหมดบ่อนะครับ ปลาผมเลี้ยงทดสอบมา 400 ตัวบ่อขนาดเนี้ย2 คูณ 3 เมตรเนี่ยเอาอยู่ครับเพื่อนๆ ส่วนพืชผักผลไม้เนี่ยถ้าเราหัดให้มัน กินเป็นประจำหรือว่าเอามา ใส่น้ำหมักหน่อยแล้วก็ผสมลงไปมันจะกินดีครับ สังเกตนะครับผมปลามันจะเริ่มฮุบในเรื่องฮุบเหยื่อตามรากแหนแดงเพราะว่าในรากแหนแดงมันจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ฝังตัวอยู่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกเดือนซื้อทุกอาทิตย์นะครับผมคือเราปล่อยไว้เลย ส่วนตัวไหนที่มันโตจัดๆเราก็สามารถเอาไปทำกับข้าวได้นะครับส่วนตัวเล็กเราก็ปล่อยให้มันโตไป เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 ไม่จำเป็นต้องให้อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆครับลองเอาไป adapt ปรับ ใช้ดูได้นะครับ เผื่อว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ลองแชร์ต่อกันไปนะครับผม ส่วน มีอะไรที่สงสัยยังไงก็ทักมาคุยกันในเพจก็ได้นะครับผม ยินดีให้คำแนะนำนะครับผมโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ